สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ก็มาให้ดาวโจนส์เช่นเคยนะคะ ดาวโจนส์สิบบนนะคะ ต่อกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ตัวนี้เลขที่น่าจะมานะคะ เลขที่น่าจะมาของเราเจาะให้อีกแปดชุดนะคะ นี่เลยค่ะ สี่เก้า สี่หก สามเก้า สามหก เด่นๆนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มี หกศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ นะคะ เด่นเด่นของเขาแล้วก็ สี่สาม ค่ะ วันนี้ก็จัดไปให้เลยนะคะ สามกับหกค่ะ ฟันที่สามนะคะ ตัวนี้คืนนี้ฟันสามรองหกนะคะ นะ สามตัวก็หกเก้าสาม หกเก้าศูนย์ นะคะ หกเก้าสี่ นะคะ เด่นๆ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ ตัวนี้จะทำเพื่อแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้นะ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ปังๆนะคะ คืนนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย